สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube อ่ะ คลิปนี้ฝนจะมาอีกแล้ว ไอ้โนรูจะมาอีกแล้วครับพี่น้อง ฝนจะตกอีกแล้ว ท้องฟ้ามืดครึ้มมาเลยเชียว นะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มมาเลย นะครับ อ่ะ ท้องฟ้ามืดครึ้มมาเลยครับ อืม คลิปนี้ก็ หาสาระนะ กรอบรูปก็ยังไม่ได้ติดนะครับ ยังไม่ได้ติดเพิ่ม นี่ก็แอร์คง แอร์แม่ผมก็ต้องทำงานก่อนนะครับ อืม อืม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด sub กด subscribe นะครับ อ่า ช่องเสียสุระ เอ้ย ช่องตั้มกับน้ำหวานครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่ครับกล้วยทอด แม่ผมซื้อมา นี่ครับ